เต้น การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อโรสเธอเป็นที่รู้จักในด้านความงามและความสง่างาม แต่สิ่งที่ทำให้เธอพิเศษอย่างแท้จริงคือความหลงใหลในการเต้นทุกๆวันเธอจะเต้นรำในทุ่งนาปล่อยให้ลมพัดพาเธอไปขณะที่เธอเคลื่อนไหวไปตามจังหวะของหัวใจของเธอเอง วันหนึ่งมีชายหนุ่มชื่อแจ็คมาที่หมู่บ้านเขาเป็นนักเดินทางที่ค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเขามีความหมาย เมื่อเขาเห็นโรสเต้นรำเขาก็หลงใหลทันทีเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนและเขาตั้งใจที่จะพบเธอ เย็นวันหนึ่งพวกเขาพบกันที่งานแสดงสินค้าท้องถิ่นและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นทันที พวกเขาคุยกันหลายชั่วโมงหัวเราะและแบ่งปันความหวังและความฝันเมื่อค่ำคืนใกล้เข้ามาแจ็คขอให้โรสเต้นรำกับเขาเธอตอบตกลงและขณะที่พวกเขาเต้นรำใต้แสงดาวทั้งคู่ก็รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่พิเศษ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาแจ็คและโรสก็แยกจากกันไม่ได้พวกเขาใช้เวลาทั้งวันสำรวจหมู่บ้านและชนบทโดยรอบและเต้นรำด้วยกันภายใต้แสงจันทร์ พวกเขาตกหลุมรักกันอย่างลึกซึ้งและไม่นานนักแจ็คก็รู้ว่าเขาอยากใช้ชีวิตที่เหลือกับโรส เย็นวันหนึ่งแจ็คพาโรสไปที่พื้นที่โล่งอันสวยงามในป่าเขาคุกเข่าลงแล้วขอเธอเป็นภรรยาของเขาโรสดีใจมากและเธอก็ตอบตกลง ทั้งคู่แต่งงานกันในพิธีที่สวยงามรายล้อมไปด้วยเพื่อนและครอบครัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแจ็คและโรสก็เป็นหุ้นส่วนกันในทุกแง่มุมพวกเขาเต้นรำด้วยกันตลอดชีวิตเผชิญหน้าขึ้นขึ้นลงลงด้วยความสง่างามและสนุกสนานพวกเขาไม่เคยลืมความมหัศจรรย์ของการเต้นรำครั้งแรกนั้นและพวกเขาก็เต้นรำด้วยกันต่อไปตลอดชีวิตโดยหาทางกลับคืนสู่อ้อมแขนของกันและกันอยู่เสมอ ดังนั้นการเต้นรำจึงดำเนินต่อไปเรื่องราวที่สวยงามและอมตะของความรักและความทุ่มเทที่จะสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนเดินตามหัวใจและค้นหาความรักที่แท้จริงของตนเอง